กำลังขับออกมา ก็ปล่อยๆแล้ว
ไอตัวเฟืองอ่ะ มันเด้งได้
มันเด้งได้
เนี่ยไอส่วนเนี้ยเวลาผมกดจะได้ยินเสียงนะ
อืม
เห็นนะ
อืม
เห็นนะ
อืม
ทีนี้ถ้าคุณพี่กดแรงหรือว่า น้ำหนักยกขึ้นเกินไปเนี่ย
อืมฮะ
อาจจะเป็นตะขอแบบนี้นะตะขอแบบเนี้ย
อืมฮะ
มันจะเกี่ยวเงี้ย
อืมฮะ
คุณพี่ยกขึ้นสูงไปปุ๊บมันจะลอย
อ๋อ
เนี่ยมันจะลอยทีเนี้ยพอมันลอยปุ๊บมันก็ต่อ สวิตช์ไม่ได้แล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เงี้ยเวลากดคุณพี่ต้อง
อ๋อแต่ไม่น่าก่อนมันเป็นนะมันจะเป็นเหมือนต้องต้องยกแรงมากอะ
ค่อยๆกดขึ้น
ครับนั่นแหละ
มันยกไม่ขึ้นผมก็เลยต้องยกแรงผมเอ๊ะตรงนี้แล้วหลังจากนั้นก็น็อกไป
อ๋อ งั้นเดี๋ยว ก็น็อกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู ว่า จะขึ้นไหม อันนี้ก็อันนี้กดล็อกครับ เป็นไง
อ่าขึ้นแล้ว
ขึ้นแหละ
ขึ้นแล้ว
อ๋อ เอาแต่แต่ตอนนี้ก็ต้องยกเบาๆเหมือนเดิมนะต้องยก
ใช่ครับผม
กดเบา
เบานะ
ได้
ดีที่สุดจะเออแต่ครั้งนี้ไม่ไม่มีอะไรที่นะปกติ
เอาครั้งนี้ไม่ลงใช่ไหม
อ่าไม่ต้อง
ๆอ่ะไม่ลงใช่
ปกติข้างนี้มันปกติ
เออได้ข้างหนึ่งไปข้างหนึ่งจะได้
มันล็อกอยู่หรือ อะไรมันล็อกอยู่ ข้างนี้ข้างนี้ยังดันไม่ลงเฉย
อันนี้ไม่ลงใช่ไหม อันนี้เราไม่ได้ถอดสาย
ไม่ได้ทำอะไร
อืม แล้วแกะดูใหม่ชิ
ข้างนี้ดัน
เอาอันนั้นได้
ไม่ได้
ได้ซ้ายขวาไม่ได้ถ้างั้น อ๋อทีนี้ฝั่งนู้นอ่ะ อ้อมอ้อมไป อ้อมไป
อ่ะ
เอากระจกฝั่งนู้นลงไปไปถ่ายฝั่งนู้น
กดอ่ะ
ฝั่งนู้น
กด ตัวนี้เหรอ
ครับ
อ๋อกด
มันสวิตช์มันเสีย
กดได้ฮะ
ขึ้นนะครับผม
ได้ฮะ
โอเค
อ๋อสลับฝั่งกัน
จากจากจากซ้ายกดไม่ได้ตอนนี้ซ้ายกดได้ขวากดไม่ได้แทนทีนี้เดี๋ยวเราไปถอดดูด้านขวากัน
อ๋อ พอกด
อย่างตะกี้ถอดแค่ข้างเดียวเหรอ
ผม
ไม่ได้ถอดหมด อะไรมันเสีย ไม่โดนปุ่มปะ
อืม ได้ซ้ายมาเป็นขวาซะงั้นครับ
ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่ ฮะ
หืม ได้แต่เรา ใส่ไม่ตรง มันไม่ได้ตรงตาม ก็ขวาไม่ได้เสีย มันก็ต้อง อย่างนี้ มันอยู่ตรงกัน ทำไมมันไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ตรงกัน แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้ว ต้องอยู่ตรงกันแน่ เราเตะออกไป มันก็ออกไปเลยไม่กลับมา เอ้า อะไรกันเนี่ย เนี่ยออกไปเลยไม่กลับมา เดี๋ยวเรากดลงเลย อืม ออกไปเลยไม่กลับมา โอเคได้ละ ได้ละ
มันไม่เอาตัวนั้นใส่ ฝั่งนู้นนะกดลง
ไปกดขึ้นต้อง รอมันจูนถึงจะกดแช่ได้
อ่าอ่า
จะลงได้
จริง
กดไม่ถึงล็อกมัน
แล้วมันจะออโต้
ฝั่งนู้นนะ
ไง ดูนะ
อันนี้ต้องกดค้างอย่างเดียว
แต่ถ้าเราสมมติว่าเรากดลง
อ่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ยอ่ามัน
มันจะมีล็อกหนึ่งปึ๊บ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้
เวลาเราจะแค่กดนิดเดียวเราต้องกดแล้วปล่อย
อ๋อ มันมันจะแตกของมันเอง
อ่าใช่ อันนี้ปกติ
ล็อกปุ๊บ
ปกติ
นะมันจะแตกของมันเอง
อ่าครับ
มีของลูกค้าคันหนึ่ง คือกดตึ๊บแล้วมันไม่แตก
อ๋อ
มันไม่แตก มอเตอร์ไหม้
อ๋อเหรอ
แต่ของพี่คุณพี่มอเตอร์ไม่ไหม้สุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
โชคดี
มันจ่ายไฟไปตลอดเลยนะแล้วทีนี้ผมจับอุ้ยทำไมมันร้อนจังเลยใช่เออ
อ๋อ ร้อนจีอ่ะเมื่อวานนะ
แต่มันน่าจะมีระบบป้องกันอยู่ก็คือถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดานี่จ่ายไฟไปตลอดมัน
อ๋อมันก็จะหมุนไม่หยุดเลย
เดี๋ยวกันใช่ นี่มันโดนขัดอยู่ใช่ไหมมันมันก็จะหมุนอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่นี่เขาอาจจะมี
อ๋อ
safety ไว้
แล้วแล้วตอนนี้มันจะค้างแบบนี้มันเป็นอีกไหม หรือว่าตอนนี้มัน
ไม่ใช่
เอ่อ
ปกติก่อน
ปกติแล้วถ้า
อ่าผมก็จะเลี่ยงกดข้างเนี้ยผมจะกดข้างโน้นแทนเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็น
งั้นเราเรากดได้แต่ว่า
เอาได้นะแต่กดเบา
เราใช่เบาๆค่อยๆกด
เออคนกดเบาๆ
ถ้าสมมติว่ามันกดไม่ได้มันกดไม่ขึ้นคุณพี่ กดลง
ๆอ่า
กดลงแล้วก็ค่อยงัดขึ้น
อ่างั้นเบาๆกด
ใช่เราเราสามารถกดลงไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างใช่ไหมคุณพี่
อ่าคอนแทค
เรากดลงปุ๊บมันจะชิด
อ๋อมันจะชิดอ่าชิดกับไอ้ตัวเนี้ยเหรอไอ้ตัว
ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้
ไอ้ตัวแท่งเล็กๆนั่นน่ะ
ครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า มันไม่ได้เราก็ค่อย เจาะรูแล้วใส่สกรูตรงนี้เพื่อไม่ให้มันลอยขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นการแก้ไข
อืม
เบื้องต้นได้ครับผมไม่ให้มันลอยขึ้นแต่ผมดูเฟืองข้างในแล้วมันก็ไม่มีเฟืองอะไรนะแต่พอประกอบไปปุ๊บเราก็กดได้ปกติ
อืม อืมอ่ากดกดแต่อาจจะถนอมมันนิดนึง
ใช่ ใช่ต้องอ่าทนุถนอมมันนิดนึง
ถนอมหน่อย
ทีนี้เราก็ประกอบคืน ถูกทางนะ อ่า ประกอบ ทีนี้เรา ลองเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะ ประกอบในรถคืนนะครับผมอ่ะโอเควิดีโอนี้ก็จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยว เราจะมีวิดีโอสอนประกอบให้น้องๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม